สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมไกด์นะฮะ ก็อยู่กับหน้าเดสก์ท็อปนะฮะ ไม่ใช่เดสก์ท็อปหน้า YouTube ฮะ วันนี้จะมารีวิวการ์ตูนที่ผมชอบอนิเมะนะ เศร้าเศร้าไอ้สัสมีกี่เรื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเรื่องอะที่ชอบเศร้า แม่งก็เรื่องทุกเรื่องก็จะจบบางเรื่องก็จะมีภาคสาม อ่ะ นี่ก็สี่ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องนอนแล้วไม่ช็อตก่อภัยขออภัย เอ้ยเอาเลยเรื่องแรกครับ เออ เออเซียนเกมรักขอเป็นเทพนักจีบนะฮะ มีถึงภาคสามกันเลยทีเดียว ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีภาคสี่หรือไม่ ตอนจบก็ เฮียมาครับง่ายๆครับคือพระเอกอะติดเกมจีบสาวนะฮะ และมันกำลังเล่นเกมจีบสาวอยู่ตอนเที่ยงนะ นั่งอยู่ปุ๊บ โอ้ยนั่นแหละครับ มันก็ มีเมลขึ้นมาไงอีเมลอะให้มันรับอะกลุ่มอีเมลนั่นแหละเออก็บอก ท่านเทพท่านเป็นคนจีบสาวหรือไม่อะไรเงี้ยแล้วก็ถามไปบอกคุณจะจีบคนนี้ได้หรือไม่แล้วก็ส่งไอ้เชี่ยนี่มานะฮะตอนแรกคิดว่าไอ้เชี่ยนี่เป็นนางเอกนะฮะไม่ใช่เลยครับ ผิดหวังมากครับ ผิดหวังจริงๆครับ มันคือ ไอ้เชี่ยนี่ครับสตันเลยครับอ่ะก็ ไปเรื่องที่สองกันเลยครับ To Love Ru นะฮะ เรื่องราวของเด็กหนุ่มนะฮะมีถึงภาคสามนะฮะ ภาคสี่ไม่น่าจะมีแล้วก็เรื่องราวก็คือพระเอก ไป สารภาพรักคนหนึ่งอย่างเงี้ยเออจำไม่ค่อยได้ว่ะ เออนั่นแหละ มันก็ไปไอ้นี่มันก็อยู่หน้าเนี่ยมันก็คิดว่าสารภาพกับลาล่าเนี่ย นะที่จริงมันสารภาพกับ ไม่มีวะแบบแบบ เอาไอ้สัตว์ก็มีเนี่ยเนี่ยโอ้โหหน้าใหญ่ขนาดนี้ อ่าแล้วแม่งก็คือแบบพระเอกอาบน้ำอยู่แม่งมาอยู่ อ่างอาบน้ำแม่งพระเอกก็ทำท่าจับนมอย่างเงี้ยเออฮะก็จบไปกับเรื่อง To Love You ต่อไปเรื่องที่ผมชอบมากเลยครับ High School dxd มีถึง เดี๋ยวภาคสามจะออกครับ น่าจะวันที่ วันที่ห้านะฮะ เรื่องราวของพระเอกนะ ที่มีคนที่มีคน มาชอบเอ๊ะนั่นแหละเป็นแฟนนะแต่สุดท้าย พระเอกคนนั้นฮะไอ้นางเอกคนนั้นน่ะ มันก็เป็นปีศาจนะแล้วก็ฆ่าพระเอกไปเลย แล้วพระเอกก็ได้อะไรเงี้ยไอ้นี่ช่วยไว้ไงฟื้นคืนชีพนะ เนี่ยฮะตัวของภาคสามที่จะมาใหม่ น่าจะออกที่ห้านะ นี่ก็นางเอกฮะ ลีอัสนะไป ต่อไปก็จบไปแล้วเรื่องนี้นะ พิชิตรักพิทักษ์โลกฮะอย่างมันนะฮะมีถึงภาคสามนะภาคสามจะออกนะผมน่าจะวันเดียวกับ High School dxd แล้วลบไปทำไม โอ้ นั่นแหละครับ มันก็เป็นการ์ตูนเก่าฮะทุกเรื่องที่ผมเจอเนี่ย ก็คืออันนี้เป็นภาคสองนะ ภาคหนึ่งก่อนภาคหนึ่งก่อนเออนั่นแหละพระเอกนะฮะ ได้มีน้องสาวไงปลุกปุ๊บบอกว่าสัญญากับน้องสาวว่าจะมากินที่นี่ไงแล้วก็ไปดูฮะ แล้วโลกอ่ะเขาเรียกว่าไงแรงดันอากาศหรืออะไรนั่นแหละ มาเจาะปึ๊บ แล้วก็มี ไอ้นี่เกิดมาเนี่ย ร่างไว้ แล้วก็พูดนายจะฆ่าฉันเลยจากนั้นมันก็เริ่มสนิทกันจนแบบ คือมันต้องจูบถึงจะหายอ่ะ ถ้าเกิดไม่หายโลกจะ ยังไงเลวร้ายฮะ มันก็ทำไปจนแบบเยอะขนาดเนี้ย นะภาคสองก็ มีเชี่ยนี่เพิ่มมา แล้วก็มามีเชี่ยนี่เออไอ้นี่ใครอ่ะ อ่ะก็จบไปก็ไปก็เรื่องที่ผมชอบที่สุดเลย ไฮโยเระเนียรุโกะตัง มีถึงภาคสองนะภาคสามไม่มีแน่นอนนะมั้งนะ คือเป็นเรื่องราวที่พระเอก ถูกปีศาจไล่ล่านะฮะ แล้วด้วยความบังเอิญนะพระเอกใครก็ได้ช่วยด้วยนะฮะแล้วก็มีเมดสาวน้อยล่วงลงมาครับ ฆ่าพูดเยสัตว์ แล้วมันก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วก็มันก็สู้ไปอย่างเงี้ย คือเรื่องเนี้ยสัตว์อย่างโปเกมอนฉันเลือกนายเฮ้อสัตว์คนตีนนะฮะ ก็ขอนะตลกเหมือนกันนะเนี่ยผองไม่ใช่มันไม่เกี่ยวละเนี่ยมันเมามันมากเลยฮะโอ้โห อืม คือ เอาง่ายๆครับ ไอ้นี่ครับมันชอบเนโรโกะครับ แล้วภาคสองมันก็มาชอบไอ้พระเอกครับ คนตีนไหมฮะอ่าต่อไปก็การ์ตูนเนี้ยหน้าไม่เหมือนพระเอกฮะดูครับดูผมฮะ ผมดูตรงนี้ใช่ไหมครับผมเงินฮะ อ่าแล้วก็นางเอกเรื่องนี้ครับ แต่ผมนี่มีฮะผมทองครับ ว้า เป็นเรื่องราวของที่พระเอกอะ ในหัวมันอะถ้าเกิดมันมันจะมีอะไรคำสั่งให้มันคิดอะให้เลือก ไม่กี่ข้ออะถ้าเกิดไม่เลือกมันจะปวดหัว อ่ะมันต้องเลือกสักข้อหนึ่งใช่ไหม แล้วพอมันกลับบ้านวันหนึ่ง มันจะมีให้มันมีให้เลือกคือ สาวน้อยน่ารักร่วงมาจากท้องฟ้ามั้งนะไม่รู้อะหรือเปล่าวะแต่กับคุณป้า ข้างบ้านร่วงลงมา มันก็ได้รู้บอกมันก็เลือกสาวน้อยน่ารักมันคงแล้วก็บอกไม่เป็นจริงหรอก อ่าเนี้ยมันก็ร่วงมาเลย มันก็บอกเฮือเฮือเงี้ย ก็มีแบบมันเนี้ยตลกดีมันตลกดี เช่นตอนพิเศษเนี่ย นางเอกอะแม่งชอบไปผู้ชายผู้ชายอันนั้นกันเลย นางเอกบอก ฉันจะทะลวงรูทวารหนักของคุณเองไอ้สัตว์แม่ง อ่ะ เนี่ยฮะ สัตว์ตอนมวยปั้มมึงค่ะ งั้นก็มีเรื่องอะไรอีกวะ ไม่ต้องละมั้ง สัตว์ พอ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 ไปละไปละอ่ะงั้นก็อย่าลืม กดติดตามนะฮะกดอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะงั้นก็ ขอลาบายนะขอบายก่อนขอสังเวทนานะไปแล้วครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ทุกคนอาจดูไปแล้วก็ได้เนี่ย ไปแล้วครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์